คมที่พี่น้องไว้วางใจเข้าไปในสภาอบจพี่น้องจะเห็นแล้วว่าการอภิปราย การปราศัยเพื่อเอางบประมาณให้พี่น้อง เราต้องหาทางคิดนะครับเพื่อตัดสิน
จะเตรียม แจ้งข่าวไปยังพี่น้องนะครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับวันนี้ให้เราเข้ารับทราบข่าวกันแจ้งข่าวบอกต่อๆกันนะครับเพื่อจะมารับฟังนโยบายนะครับ เข้าสู่ ระบบการถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้ครับพรรคภูมิใจไทย จังหวัดสงขลา ที่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นบ้านเกิดซึ่งเป็นบ้านที่ท่านเป็นอดีตแม่ทัพใหญ่ของภาคใต้เมื่อปี62ที่ผ่านมา วันนี้ครับส่งแรงกับผนึกกำลัง นายพิพัฒน์ราชกิจประการดร.นาทีราชกิจประการกับผนึกกำลังกัน ผลักดันผู้สมัครถูกเขตท่านรัฐมนตรีกับดร.นาทีก่อนพี่น้องก่อนเสียมือที่ต่อเดียวมา เนี่ยครับ ท่านแหล่ไล่สดอยู่ครับผมก็อยากได้ยินเสียงพี่น้องพ่อพี่น้องน้องได้จากรัฐมนตรีนะครับพิพัฒน์และก็ดร.นาทีแล้ว เรายังมีโซ่เขตแจ็คหนึ่งเดียว ของพรรคภูมิใจไทยในจังหวัดสงขลา เดอะนุยนัชนนท์
โลโล โลโลโลหนึ่งสองสาม
เหมือนดังคำพูดให้การกระทำและความจริงใจเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพูดแล้วทำ
ที่เคารพสถานที่กับวันนี้กราบ บอกล้าน ยังเทในออกไปหมดเหลืองดรไพรเบอร์ ดรไพรเบอร์ นี่นะว่าลบไปนอนกิน
หลายๆท่านถามนะคะว่าทำไมต้องเลือกภูมิใจไทย เพราะภูมิใจไทยมีนโยบายที่ชัดเจนและสิ่งสำคัญคือภูมิใจไทยพูดแล้ว เนี่ยค่ะนี่คือชัดเจนของภูมิใจไทยนะคะ วันนี้เนี่ยเราไม่รู้เราไม่ได้พูดถึงพรรคอื่นแต่พรรคเราเป็นพรรคที่ปฏิบัติ เป็นพรรคที่พูดแล้วทำเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ โดยเฉพาะในอำเภอนาหม่อมอำเภอหาดใหญ่รวมถึงทุกที่ของจังหวัดสงขลานะคะ และ 14 จังหวัดภาคใต้ อยากท่านให้โอกาสเราพรรคภูมิใจไทยได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในสภา ไปอยู่ในการบริหารจัดการ เพราะเราพูดแล้วทำค่ะวันนี้ดิฉันเองซึ่งเป็นคนใต้โดยกำเนิดนะคะรัฐมนตรีซึ่งเป็นแม่ทัพทั้งสองคนที่เราดูแลภาคใต้เนี่ยเราอยากจะขอโอกาสพี่น้องในภาคใต้นะคะ ขอโอกาสได้เราได้ทำงาน เราตั้งปณิธานไว้ในนามของพรรคภูมิใจไทย เราอยากพูดและทำนะคะ เราขาดโอกาสในภาคใต้ 14 จังหวัดมานานมาก วันนี้เราเลยมาในพรรคของภูมิใจที่พูดและทำและเราอยากจะนำปัญหาต่างๆนะคะ ที่เป็นเครือข่ายที่เป็นใยแมงมุมของ 14 จังหวัดภาคใต้ในเรื่องของการท่องเที่ยว เพื่อที่จะทำให้การท่องเที่ยวได้ มีโอกาสฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานราก แล้วก็สิ่งสำคัญถ้าการท่องเที่ยวมันเดินได้เนี่ย มันทุกอย่างมันจะตามกันไปหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายเศรษฐกิจจะหมุนเวียน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราอยากทำมากๆ แล้วเรามีความถนัดในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนที่จะนำรายได้สู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนค่ะ
ใจกลับมาเลยครับมาไล่นำใจดอกไม้กำลังใจนะครับ ให้กับผู้นำทัพของพวกเรา นะครับ วันนี้ ชาวสงขลาชาวนาม่อมนะครับแต่ก็พี่น้องทางภาคใต้ทุกจังหวัด มาเลยพี่น้องครับดอกไม้ให้กำลังใจนะครับตอนนี้มีเวลา เช่นครับเช่นครับ มาเลยครับ นะครับก่อนในฐานได้ แรงกับพวกเรา นะครับรับกำลังใจจากพี่น้องในพื้นแผ่นดินภาคใต้เสียงปรบมือสักทีครับให้กับดร.นาทีรัชกิจ
เหลือไม่กี่วันแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่สุดขอบคุณวันนี้เราต้องกราบ พระท่านของเมนก่อนนะคะให้จากท่านรัฐมนตรี ให้มาเป็นผู้แทนและก็เปิดงาน สงกรานต์จากพระได้มากราบ แล้วก็มาบนบานท่าน ข้อหายไว้หลับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่พวกเราที่อยู่ที่ดี นะคะ กี่หนึ่งสองสาม จังกันไหม เบอร์เลย หนึ่งนะคะเวลา10 กว่าวันนะคะ ไม่นานค่ะแป๊บเดียวขอบคุณท่านผู้นำไล่ๆฐานวันนี้ที่ได้มีโอกาสพบเจอนะคะแล้วก็ให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยวันนี้ขอบคุณทางสจนะคะที่ให้การดูแลแล้วก็ดูแลมาอย่างตลอดวันที่มาเปิดงานท่านก็ดูแลแล้วก็ให้ความกรุณาให้ใหญ่ที่แสดงให้พี่น้องในหน้าม่อมเนี่ยได้เห็นสวยงามสิ่งสำคัญคือเราได้เห็นความมหัศจรรย์ของประเพณีและวัฒนธรรมดังเดิมจะภาพเพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำหน้าที่ในสภาพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงท่านมีความชำนาญมากว่าดร.นะต่อท่านต่อเลยต่อเนื่องแต่ไม่พลือค่ะคนภูมิใจไทยอยู่ตรงไหนทำงานที่ผู้สมัครที่มาจากหาดใหญ่กันอยู่ไหนอันนี้ขึ้นมาตะกี้เวทีเลยนะ คลองอูตะเภาเลยขึ้นเล่นไล่เวทีค่ะไปเล่นเวทีที่ อะไรเลยนะ เกาะไม่ใหญ่ก่อนอุตมะลาวยี่ใจ บ้านอะไรล่ะบ้านแม่ทมอำเภอบางกำเนี่ยความที่เรียนมาค่ะแต่ว่าคือใจมี เบอร์หนึ่งนะคะอย่าลืมเวลา10 กว่าวันเราต้องใช้หนึ่ง
ครับนมัสการนะครับดวงวิญญาณของพ่อฐานถูกเมนนะครับ ที่นายกไพรนะครับหรือว่าด็อกเตอร์ไพร และก็ซ่อจอคม นะครับนับถือนะครับเป็นอย่างมาผมนายเจษฎาพงษ์ชูแก้วพี่น้อง ว่ารองหลัก ผมเคยเป็นอดีต สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเขตอำเภอหาดใหญ่นะครับ กา ท่านกับสจคมนามอม นะครับเคยอยู่ทำงานรวมกันกับสจ สั้นๆหล่อนๆนะครับ เพื่อมาลง ผู้แทนในเขต2ของจังหวัดสงขลาประกอบไปด้วยเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ และก็ตำบลคลองอุตภเปาแค่วัดท่าแซ่ นะครับที่ตำบลคลองอุตภเปา นะครับแล้ววันที่11พฤษภา หัวหน้าพรรคพร้อมด้วยรองหัวหน้าพรรคผู้บริหารพรรค นะครับจะมาปราศัยใหญ่ ที่ สี่แยกสะพานดำที่หาดใหญ่ครับ เพราะฉะนั้นว่า
ผมบอกว่าถ้าในพวกผม ปีนี้พี่น้องรู้ไหมว่าพี่น้องอำเภอนาหม่อมรู้ไหมหรือพี่น้องข้างเรารู้ไหมว่า ควรจงเนี่ย ในการพัฒนาเขต3ในการพัฒนาอำเภอนาหม่อม
ครับ
ได้ครับ
ก็ตัวผมเองก็ได้รับมอบหมายจาก
ปรากฏว่าขึ้นไปบนสภา พรรคภูมิใจไทยหัวหน้าชนนเอาเวลาไปแลงให้กับชาวคนบา
ท่านหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับ ให้ดูแลพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้
พอแรงเซ็ตพี่น้องครับล็อกมาในพื้นที่พบโมเมาครับ
60 เขตเลือกตั้ง การที่ตัวผมเองได้นำเสนอ
พาไปโมเมาว่าสสมาดีแล้ว
นโยบายต่างๆของพรรคภูมิใจไทย
เวลาตัวแรงทุกที่ยางลงทุกที่วะ
ให้กับ พี่น้องใน 14 จังหวัดภาคใต้
พี่น้องที่เคารพครับวันนี้ผมเองนะครับ
ว่า วันนี้พรรคภูมิใจไทยเรา
ลงผู้แทนในเขต 7รวมตัวแล้วใช้มัตโต้
ลงมา ทำการ ส่งผู้สมัครทั้ง
สโลแกนว่าคนบ้าน
60 เขต เพื่อ
เรา
จะมาดูแลพี่น้องใน 14 จังหวัดภาคใต้
เพราะอะไรครับเพราะนาวีบายอยแถวบ้านผม
สิ่งต่างๆที่
ไม่มีผู้แทนลงทีครับ
ทางพรรคภูมิใจไทยเราได้นำเสนอ
เพราะฉะนั้นคนบายอยนาวีนักเตวนักขาม
ก็ต้องบอกได้เลยนะครับ พวกเราพูดแล้วทำนี่คือสโลแกนของพรรคภูมิใจไทย
ยอมเปลี่ยน เลือกสสภูมิใจไทยไปคนเดียว
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นนโยบายของ
พี่น้องลองไปนาวีบายอยเลยวันนี้ครับความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
พรรคภูมิใจไทยนะครับ
มากมาย
สิ่ง
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคนบายอยนาวีภูมิใจมาก
ต่างๆที่ คิดว่า ได้ประโยชน์สำหรับพี่น้องใน 14 จังหวัดภาคใต้และสิ่งต่างๆที่
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมณัฐนนท์ศรีก่อเกื้อ
คิดว่า สามารถนำมา
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขต
เพื่อพัฒนาประเทศไทย ของเราหลังจากการเลือกตั้ง
7 อำเภอ นาทวี
ในวันที่ 14 พฤษภาคม
อำเภอสะบ้าย้อย
ตำบลสำนักแต้วสำนักขามขอพระสด
2566 ที่จะถึงนี้นะครับ
พรรคภูมิใจ
ผมหวังว่าพี่น้องใน 14 จังหวัดภาคใต้
แล้วพี่น้องหน้ามอมไม่อยากได้ยินภาวนาหมอมังเออ
ได้สนับสนุน ท่านหัวหน้าพรรคอนุทินชาญวีรกูล
ฝากพี่ไพร
ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ฝากนายกไพรไปแลกหน้ามอมมังที่พี่น้องเออ
คนที่ 30 เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะฝาก
ผมเองนะครับถ้าไปเป็นผู้แทนรอบนี้ไปพร้อมพี่ไพร
พี่น้องใน 14จังหวัดภาคใต้ก็คือช่วยกันเลือก
ถ้าพี่ไพรไม่แลกก็ว่าผี
ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย
ช่วยแลกกันผมรับปากคนหน้ามอมไว้แล้ว
ของเราทั้งคน
ให้คนมาโรจักทั้งประเทศมั่งที่พี่น้อง
ทั้งเขตและทั้งพรรคภูมิใจไทยเข้ามาเพื่อทำการสนับสนุนนโยบายต่างๆ
ดีไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับไม่แลกกันมากนโยบายสั้นๆใครอายุ60 ปี
ของพรรคภูมิใจไทย ผมมั่นใจนะครับ
ตบมือทีครับพี่น้อง
ว่า เศรษฐกิจนะครับ
สสอะไรมาแจกเรา
เรื่อง ต่างๆที่
ใครแต่ตอบไม่ทันเอาไหมครับ
คิดว่าวันนี้เศรษฐกิจเราไม่ดี
ใครอายุ60 ปีตบมือทีครับ
ผมมั่นใจนะครับหัวหน้าพรรคเราซึ่งเป็นนักธุรกิจ
อ้าวใจได้
เขาได้
เพราะฉะนั้นใครที่อายุ
รับทราบถึงการล่มสลายของธุรกิจเป็นอย่างไร
59.99 มีไหมครับ
เมื่อล่มสลายแล้ว
แสดงว่าตอนเช้า 60 ครับพี่น้อง
ทำให้เกิดการพลิกฟื้นขึ้นมาเป็นอย่างไร
เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล
ท่าน หัวหน้าพรรค ท่านอนุทินชาญวีรกูล
เราจะตั้งกองทุน
เป็นนักธุรกิจ
ผู้สูงวัยอายุ60 ปีปั๊บ
เพราะฉะนั้นเข้าใจถึงการ
ไม่ต้องสมัครไม่ต้องมีคนค้ำ
พลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยสิ่งต่างๆไม่ใช่เฉพาะ
เสียชีวิตเราให้100,000ใครอยากได้ตบมือทีครับ
เรื่องของการพลิกฟื้นเศรษฐกิจในเรื่องของ
ฟังดีๆก่อน
สุขสาธารณะก็คือเรื่องของ
ฟังดีๆก่อน
กระทรวง
เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเราจะตั้งกองทุนผู้สูงวัยอายุ60
สาธารณสุข ท่านหัวหน้าเราก็ได้ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จากการแพร่ระบาดของโควิด
ปีเสียชีวิตเราให้ 100,000 บาทใครอยากได้ตบมือทีครับ
-19 หัวหน้าเราได้นำพาประเทศไทย ก้าวข้ามคำว่าการแพร่ระบาดของโควิด
ให้ใครตบก่อนพี่น้อง
-19 เราได้สามารถรับนักท่องเที่ยวเป็นประเทศแรก
พี่น้องที่เคารพครับ คนหน้ามองว่าซอซอ เบียอยากได้
หลังจากที่มีการปิดประเทศ
อายุ 60
ประเทศไทยเราปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง
100,000 ก็อยากได้แต่ฉันไม่อยากตาย
เป็นประเทศแรก ในเอเชียของเรา
จริงไหมครับ
นี่คือความสามารถ
ทับเรือกับพรรคภูมิใจไทยว่าถ้าท่านอยากได้เบียร์
และเป็น คนที่สามารถร้อยเรียง
แต่ไม่อยากตาย 60 ปีเราให้กู
และ ค่อยๆปลดล็อก ในการนำนักท่องเที่ยวเข้ามา
20,000 บาทครับพี่น้อง
เราไม่ได้ทำอะไรอย่าง
ไม่หาตบมือพด
ผีผามแต่เราทำแบบลักษณะ
พี่น้องที่เคารพครับผมเองไปงานมามากงานคนอิสลามคนไทย
ค่อยเป็นค่อยไป ด้วย ครรลองของระบบสาธารณสุข
ปรากฏว่าพอไปมางานพี่น้องครับ
แน่นอนครับ จากสาธารณสุขก็มาเป็นกระทรวงคมนาคม
คนไทยตายคนหนึ่งต้องมีเบียร์ 100,000 บาทครับ
เมื่อสาธารณสุข
เพราะอะไรครับ
เอาโควิดอยู่
ค่าลูกค่าเต้นค่าเก้าอี้ค่าไหว้พระ
คมนาคมก็เปิดเส้นทางของการคมนาคมนำนักท่องเที่ยวเข้ามาสู่ประเทศไทย
สารพัดสารเพครับพี่น้อง ตายคนหนึ่ง 100,000 บาท
ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม
สำหรับพี่น้องมุสลิมคนไทยคิดว่าตายแล้วไม่ต้องเสียเบี้ยอะไรกับพี่น้อง
2564 ส่วนตัวผมในฐานะเป็น รัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
แต่ปรากฏว่าคนมุสลิมคนหนึ่งเสียชีวิตต้องมีเบี้ย
เราก็ทำการประสานเอานักท่องเที่ยวเข้ามาตั้งแต่วันที่
50,000 บาท
1 กรกฎา
เพราะฉะนั้น
คม 2564 จนถึงขณะนี้
หวดผมตั้งแต่เด็กๆนะครับเวลาใครมาเจริญให้เบี้ย20 บาท 50 บาท100 แกะๆไปกับผักเล็กๆและใส่ผ้าเช็ดหน้าไว้กับพี่น้อง
ใน ปี 2566 ซึ่งในปี 2565 เรามีนักท่องเที่ยว ชาวต่างประเทศเข้ามาถึง
แกบอกว่าเพลือครับโหดีไหวไหวพระโหดีไหวงานศพโหดีไหวทำบุญทอดทิ้งกับพี่น้อง
11 ล้านคนเศษ ส่วนใน ปีนี้ 2566ระยะเวลา
เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเบียโดภาษาคนบ้านเรา
เพียง 4 เดือน เรามีนักท่องเที่ยวประมาณ 8 ล้าน 7แสนคนเศษเพราะฉะนั้นปีนี้ผมมั่นใจนะครับว่า
แต่วันนี้พรรคภูมิใจไทยบอกว่า เราจะช่วยเหลือคนอายุ 60เพื่อ ไม่ให้ลูกหลานลำบาก
เรามีนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า 25 ล้านคน
เพราะฉะนั้นใครอยากได้
และพยายาม
100,000 บาทตบมือทีครับพี่น้อง
จะทำให้ได้ถึง 30 ล้านคนนั่นคือเป้าหมายคือ
คน 60ในนั้นตบ
เรามีรายได้
แต่โลกยกทางกลางตบมือครับแม่เดียว
2.4 ล้านล้านบาท ซึ่ง เป็น 80% ของรายได้
พี่น้องที่เคารพครับนี่ก็คือโครงการนโยบายผมเลยย้ำพี่น้องหน้าม้อมที่เคารพครับ
เมื่อปี 2562 และก็จะมุ่งมั่นทำต่อไปให้ถึงปี
ผมเองไปอภิปรายในสภาปรากฏว่าสสอีสานว่าปรือ
2570นั่นคือเป้าหมายเราจะต้องมีรายได้จากการท่องเที่ยว
ท่านรัชนนท์
ถึง 6 ล้านล้านบาท
คนใต้ทำไมมันอยู่ไม่ได้
นั่นคือเป็น 2 เท่าของปี
ปี62ยางกิโล 50 บาทครับพี่น้อง
2562 นะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้
ปรากฏว่า
นโยบายของพรรคภูมิใจไทยเราได้เตรียม
มันสำปะหลัง 3 บาทครับ
การรองรับเพื่อการกระจายนักท่องเที่ยวต่างๆออกสู่ชุมชนทุกๆชุมชน
อ้อย 7 บาทครับ และข้าวเปลือก 8บาทครับพี่น้อง
นั่นคือการวางแผนที่ค่อยเป็นค่อยไปและค่อยๆรัดกุม
เพราะฉะนั้นพี่น้องน้ำมอมส่วนใหญ่ตัดยางมันโมนาวีกับโมบายโยบ้านผมนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีการวางแผนที่ดี
เวลายางลงปุ๊บ
เราก็จะได้
คนที่เดือดร้อนที่สุดคือเสหอำเภอไม่ใช่สมองอย่างเดียว
ไม่สามารถรับนักท่องเที่ยวถึง 80 ล้านคนในปี
เรามีพื้นที่ปลูก2 ล้านไร่
2570 ได้เพราะฉะนั้น
ชนะเทพานาวีบายโยเซอำเภอนี้ล้านไร่ครับพี่น้อง
สิ่งต่างๆเหล่านี้ ระบบสาธารณสุขต้องมา ระบบกระทรวงคมนาคมก็ต้อง support
และอำเภอที่ปลูกมากที่สุดคือสะเดา
ในการรับนักท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาต้องไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก
480,000ไร่ ที่เหลือหน้ามอมหาดใหญ่คลองร้อยโคกและรัตภูมิ พี่น้องที่เคารพครับ
และ เปิดเส้นทางใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยว
ผมยกขึ้นอภิปรายปรากฏว่าพอเข้าใจว่าคือครับ
เพื่อเป็นการกระจายนักท่องเที่ยว
พี่น้องหน้ามอมบ้านผมไปตัดยางเลยตีหนึ่งครับ
ออกไปสู่ทุกภูมิภาค นั่นมันจะไม่สร้างความแออัด
ไปโลกยางสองคนผัวเมีย
และจะเป็นการกระจายรายได้สู่ฐานราก
ปรากฏว่าได้ยางมา 2 ร้อนครับ
ทั้งประเทศไทยครับ
ถ้าเข้ามาในหน้ามอมปุ๊บ มาตัดไฟใกล้โจรตี 7:30ถึงตี 9:30มาเคลียร์เครื่องปุ๊บ ถอดสายไฟปุ๊บมันแคบไปเลยครับปล่อยได้ครับถ้าเช่อยู่เจ้าเรื่องว่าเดียวก่อนต่อเช้าชาลีไปจ่าย50 บาท เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจ่าย500บอกว่าฉันโยดสองคนพ่อเมียซอซอ จ่ายเดือนละ200ดอกดีช่วยตบมือทีครับ เพราะฉะนั้นเวลาอันจำกัดนะครับเดี๋ยวมีรัฐมนตรีพิพัฒน์
หลังจากโรคระบาดผ่านตอนไปนะครับ มาเลยครับ ให้กำลังใจท่านรัฐมนตรีครับ คุณพลนั่นก็คือท่านพิพัฒน์ราชกิจประการนะครับนี่คือถือว่า วันนี้พี่น้องโรจักนะครับโดยภาพรวมแล้ว วันนี้มาฟังความในใจที่ท่านรัฐมนตรีอยากจะมาบอกพี่น้องนามอม นะครับ มาเลยครับพี่น้องครับเชิญครับกำลังใจให้ท่านผู้สมัคร เขต3สงขลาดร.ไพรเบอร์1
ฟังพวกผมได้อธิบายถึงนโยบายของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งขณะไทยพัฒโนเบอร์อะไรครับ แล้วของรัชนนท์ศรีก่อเกื้อ เบอร์อะไรครับ เบอร์ 4ขอบคุณมากครับแล้วลองรักไปไหนซะแล้ว อำเภอที่ติดต่อกันเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆก็ขอฝากน้องรักเขต 2เบอร์อะไรครับ เบอร์ 9 ครับขอบคุณมาก ซึ่งผมคิดเราบูรณาการในการทำงานเพื่อผลักดันมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นระยะ เพียงเท่านี้ ในเมื่อหาดใหญ่เริ่มฟื้นแล้วรอดแล้ว สิ่งที่พวกเราที่อยู่อำเภอที่ติดกันคงทราบดีนะครับว่าวันนี้หาดใหญ่เรารอดแล้วเราไม่ได้ตายอย่างที่คิด
วัยรุ่นดังเพ่ใช่ไหม ในใครฮอกคลิปแล้วยกมือที่พี่น้อง <laughs> ซองเบิ้ล และไม่ต้องจ่ายเล่นมาหนักจะนนบอกแล้ว ตอนเดียวหลายฟัง กราบสวัสดีครับพี่น้องเทก็รอบทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณมากเลยเดี๋ยวพี่น้องมากันเต็มหมดเลย จนไม่มีเทนังไม่มีเก้าเอเรือ ต้องมายืนรอบๆกันหมดเต็มไปถึงทางล่าตรงนู้นและล่างเวทีรอบๆนี้เต็มหมดเลยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมดร.ไพรพัฒโน มั่นใจ เชื่อมั่นว่าพี่น้องหน้ามอมจะเทคะแนนให้ไพรพัฒโนเบอร์หนึ่งครับพี่น้องครับจริงไหมครับ คนเดียวข้าวสภา แทบจะไม่มีไป พรรคภูมิใจไทยมีผู้แทนเพียงคนเดียวจะ เปรียบเสมือนรัฐมนตรีมีอยู่ค่าเดียวครับ แต่ถ้าพี่น้องเลือกผู้แทนข้าไปเลย อย่างน้อยไพรพัฒโนมาสักคนหนึ่งจะเป็นค่าอีกทางหนึ่งให้ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ได้ทำงานเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนมากขึ้นพี่น้องว่าดีไหมพี่น้องครับ แล้วถ้าพี่น้องช่วยเลือกเจษฎาพงษ์ชูแก้วหรือว่ารองรัก เป็นผู้แทนในเขตสองอีกสักคนเท่ากับท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ยังแค่งอกขึ้นมาข้างหนึ่งเหล่า แทบถ้าได้เขตเก้า ได้นายสมชายเหลงลักษณ์มาเป็นผู้แทนสักคน ท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์ก็ยังซองแขนซองขาครบ สามารถทำงานได้อย่าง